สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องแกนชาแนลนะคะเด้อมื้อนี้แกนสิมา สาธิตวิธีทำลาบเป็ดเนาะลาบแบบบ้านๆเฮานะคะ ส่วนผสมก็สิมีหยังแหน่เนาะก็มี เนื้อเป็ดเนาะค่ะเนาะเนื้อเป็ดที่ว่าเฮารวนไว้แล้วเตรียมไว้แล้วนะคะเนาะเนื้อเป็ดแล้วก็พวกเครื่องในมันนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วคั่วเองนะคะเด้อคั่วเองบ่ได้ซื้อจ้ะแล้วก็พริกป่นหรือพริกผงบ้านเฮาเนาะ ก็คั่วเองคือกันจ้ะแล้วก็น้ำปลาเนาะแล้วก็ หอมหอมนะคะหอมหอมรวมนะคะเด้อหอมรวม แล้วก็บักนาวก็มีบักนาวแล้วผงนัวเนาะจ้ะเนาะใส่หน่อย แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะเด้อตามสโลแกนผงนัวนะเฮามาเบิ่งวิธีทำเลยเด้อค่ะ ว่าเริ่มใส่อิหยังแหน่เนาะ อันดับแรกสูตรของแกนนะคะ สูตรของแกน แกนที่ใส่ผงนัวเนาะ ใส่ผงนัวแล้วก็ตามด้วยบักนาวก่อนนะคะเด้อบักนาวก็ ใส่ตามที่เฮามักนะคะ ใส่บักนาว แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ประมาณจักสองช้อนเนาะค่ะเนาะสองช้อนเนาะ แล้วก็พริกป่น พริกป่นก็ ใส่ประมาณจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาบัดทีนี้น้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณจักช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะเด้อแล้วก็หอมรวมเนาะค่ะเนาะ หอมรวม คนบัดทีนี้ค่ะ คน สูตรของแกนมีเคล็ดลับที่ว่าให้ลาบเป็ดของเฮาแซ่บเด้อค่ะเด้อกะ แกนสิ มาเด้อจ้าเด้อบัดทีนี้แซ่บแซ่บๆนำกันบัดทีนี้เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อบัดทีนี้ มากินนำกันค่ะ แซ่บคักแซ่บอีหลี ลาบเป็ดสูตรแกนเด้อจ้ะ แกนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดี